กันไว้ดีกว่าแก้ เพียงแค่กิน ห้า ผักผลไม้เหล่านี้ สรรพคุณช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สุดติ่งก็มี ห้า ผักผลไม้ใกล้ตัว ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองมาฝากกันค่ะ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองนั้นจัดว่าเป็นโรคที่พบบ่อยมากเช่นกัน อีกทั้งยังส่งผลต่อสุขภาพในหลายๆด้าน รวมถึงการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หรือในบางรายอาจจะทำให้เสียชีวิตแบบเฉียบพลันก็ได้เช่นกัน เพราะสาเหตุหลักๆก็มาจากเกิดการอุดตันของเส้นเลือด จนทำให้เลือดไม่สามารถส่งไปเลี้ยงสมองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง งั้นไม่รอช้าค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีผักและผลไม้ชนิดใดบ้าง หนึ่ง แตงโม เริ่มกันที่ผลไม้สีแดงกันก่อนเลยค่ะ แตงโมเป็นผลไม้ที่กินเพื่อคลายความร้อน และเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะ อีกทั้งแตงโมยังเป็นผลไม้ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากที่สุด การกินแตงโมจึงเป็นการเพิ่มน้ำให้กับร่างกายอีกทางหนึ่ง ยิ่งถ้าหากกินแตงโมให้ได้บ่อยๆ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด และลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงอีกด้วยค่ะ สอง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่เยอะมาก การกินสตรอเบอรี่ให้ได้เป็นประจำทุกวัน วันละ สองถึงสาม ผล จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ รวมถึงยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดได้อีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้น สารอาหารที่อยู่ในสตรอเบอรี่ ยังมีสรรพคุณช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น จึงส่งผลทำให้เลือดสามารถที่จะส่งไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเลือดยังถูกส่งไปเลี้ยงที่สมองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วย ดังนั้นสตรอเบอรี่จึงมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สาม ขิง นี่คือสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณทางยามากมาย ทั้งช่วยลดการอักเสบ ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย รวมถึงช่วยขยายหลอดเลือดได้อีกด้วย ดังนั้นการจิบน้ำขิงอุ่นๆในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน จะช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้เป็นอย่างดี เพราะขิงจะมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือด จึงส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกมากขึ้น ทำให้เลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ สี่ กระเทียม กระเทียมคือเครื่องเทศที่ใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารหลายเมนู ซึ่งกระเทียมจัดว่าเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพในหลายๆด้าน ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยให้เลือดไหลเวียนสะดวกมากขึ้น ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เป็นอย่างดี ช่วยป้องกันการเกิดเส้นเลือดตีบ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และรวมถึงช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้อีกด้วย ดังนั้นถ้าหากต้องการมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แนะนำว่าให้กินกระเทียมสดให้ได้วันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ จะดีต่อสุขภาพมากที่สุดค่ะ ห้า มะระ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ และมะระก็เป็นผักที่มีรสขมมากๆ จึงทำให้หลายๆท่านไม่ชอบกินมะระกันเท่าไหร่ แต่ทว่ามะระจัดว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ และยังเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสารฟีนอล ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะทำหน้าที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้ และไม่เพียงเท่านั้น สารอาหารที่อยู่ในมะระยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกหลายชนิด ทั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ